ฮัลโหลธนุ ไงอาเลีย มีเรื่องด่วนอะไรนักหนาพอเห็นสายไม่ได้รับหลายครั้งจากเธอเนี่ย ฉันก็เข้าใจแล้วว่าเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นตอนฉันไม่อยู่แล้วจิกฉันทำไมนักหนาเนี่ยฮะฉันมีข่าวมาบอกเธอธนุ ข่าวงั้นเหรอ
คุณผู้หญิงน้ำชาครับ
ข่าวดีหรือว่าถ้าบอกว่าเป็นข่าวร้ายเธอจะไม่ฟังงั้นเหรอไม่เอาสิอาเลียเธอเป็นเพื่อนแบบไหนกันเนี่ยแทนที่จะถามว่าแม่ฉันเป็นยังไงบ้าง
ข่าวร้าย
เธอกลับบอกว่าอยากบอกข่าวร้ายกับฉันงั้นเหรอก็อย่างที่เห็นนะ ฉันอยู่ในช่วงชีวิตที่เลวร้ายอยู่แล้วจะมีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้อีกล่ะฉันหมายถึงนางปราเกียกลับมาในชีวิตของฉันแล้ว ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านั้นหรอกนะอาเลียและใช่ มีโอกาสที่ปราเกียนะ จะไม่ใช่ภรรยาของคิงเขานะแต่เธอรู้ไหม ฉันยังข้องใจ ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมปราเกียคือภรรยาของคุณซิงและฉันคือภรรยาของอาบีปราเกียทำได้แค่สู้กับฉันแต่ไม่สามารถแทนที่ฉันได้เมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนความคิดสักทีเนี่ยจะรอให้แก่เหมือนแม่ก่อนค่อยทำหรือยังไงกัน อาเลีย ปราเกียทำฉันลำบากมามากพอแล้วนะเธอไม่ต้องหาเรื่องทะเลาะกับฉันได้ไหมล่ะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันกลุ้มใจเรื่องแม่ฉันไม่สบายอยู่ฉันไม่อยากจะเครียดกว่าเดิมนะเอาเป็นว่าฉันจะฟังข่าวร้ายทีหลังหลังจากที่ฉันกลับไปถึงที่นั่นนะเท่านั้นแหละแค่นี้ก่อนนะฉันไม่อยากคุยอะไรแล้วบาย คิงและปราเกียไม่ใช่สามีภรรยากัน พวกเขาน่ะไม่ได้แต่งงานกัน พวกเขาไม่ได้แต่งงานกันนะธนุ ฮัลโหล ฮัลโหล ธนุเธอยังอยู่ไหม อาเลีย ตะกี้เธอพูดว่ายังไงนะใช่ ใช่แล้วเธอได้ยินถูกแล้วล่ะดังนั้น เลิกกังวลเรื่องแม่ของเธอแล้วก็กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ ปราเกียซึ่งไม่ใช่ภรรยาของคิงน่ะอาจจะกลายเป็นภรรยาของพี่อาบีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะ ถ้ายังอยากรักษาชีวิตแต่งงานของตัวเองเอาไว้แล้วก็ให้กลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลย ไม่
คู่แท้พรหมลิขิต ห้า ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง